เออได้นกฟีนิกซ์อุ้ยบินด้วยค่ะทุกคนบินด้วย เอาดิเอาดิเอาดิบินตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้มาค่ะมาลุ้นกันว่าจะเอากลับไปที่เท่าไหร่นะคะบินไปเยอะๆลูกบินไปเยอะๆลูก อุ้ยพันแล้วพันแล้ว1,300 1,400 1,600 1,700 1,800 1,900 2,000แล้วค่ะทุกคน2,000อุ้ย2,800 2,840 oh my god สุดจัดประหลัดบอกค่ะทุกคนมาค่ะขออาแปะต่อมาขออาแปะต่อมา อาแปะหลวงเจหลวงเจจ้าขอหน่อยหลวงเจ หลวงเจให้เราหรือเปล่าหลวงเจ โอ้โหหลวงเจ โอ้โหเอาฟินิกซ์อีกหรือเปล่าโอ้ยได้ฟินิกซ์อีกรอบเอาบินด้วยค่ะทุกคนบินอีกรอบค่ะทุกคน นกฟินิกซ์บินอีกรอบค่ะทุกคนเอาดิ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  บินเยอะๆลูกบินเยอะๆค่ะบินเยอะๆโอ้ย600 700 800 900 1,000อุ้ย1,000อะไร1,300 1,300เออ1,360โอ้โหนกฟีนิกซ์บิน2รอบติดกันไปเลยนะคะวันนี้นะสุดจัดสุดจัดค่ะทุกคน มาค่ะหลวงเจ้ขอหลวงเจ้หน่อยหลวงเจ้แตกให้หนูหน่อย โอ้ยหลวงเจ้นางเงือกนกฟีนิกซ์ขออีกสักรอบมาขอนกฟีนิกซ์อีกสักรอบก็ได้มา ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตาม Queen Devi นะคะลิงก์ที่ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะคะหรือว่า @tav9 กันเข้ามาได้เลยนะคะ @tav9 เข้ามาได้เลยนะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะมีแอดนำหน้าด้วยค่ะมาลูกขอหลวงเจ้ขอหลวงเจ้หน่อย หลวงเจ้ขอหน่อยเถอะสักรอบหลวงเจ้หลวงเจ้ หลวงเจ้เออเอาจนได้ค่ะเอาจนได้ ขอตัวคูณค่ะขอจกตัวคูณนะหลวงเจ้อย่าจกตาก็พอขอจกตัวคูณอย่าจกตาโอ้โห1,500ขอจกตัวคูณอย่าจกตานะหลวงเจ้นะ ตัวคูณค่ะหลวงเจ้ตัวคูณ หลวงเจ้ตัวคูณค่ะ โอ้ยสิบ่จกตาข่อยบอกมานี่ โอ้ยเจ้าสิบ่จกตาข่อยอีหลีบอ โอ้ย1,700โอ้ยตัวคูณอยู่ไหนอุ้ย1,800โอ้ยไม่จกมังกรมาเลยอ่ะ แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะ1,800นะทุกคนนะ มาค่ะไปกันต่อ เอาอะไรดีเอาอะไรดีเน้นนะคะเน้นตัวใหญ่สไตล์ควีนวีนะคะเน้นตัวใหญ่ๆค่ะเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราชอบนะจ๊ะมาค่ะ นกฟินิกซ์โอ้ย หลวงเจ้สักรอบมาขอหลวงเจ้มา หลวงเจ้ หลวงเจ้จ๋า หลวงเจ้มาค่ะขอหลวงเจ้หน่อยขอหลวงเจ้หน่อย หลวงเจ้เอ้ยใครได้เราได้สวยงาม มาค่ะรอบนี้ขอสวยๆขอจกตัวคูณหน่อยเถอะ หลวงเจ้จกตัวคูณให้หนูหน่อย อย่าจกตาค่ะขอร้องทุบนะคะ จกตัวคูณค่ะอย่าจกตา จกตัวคูณค่ะอย่าจกตาโอ้ย โอ้โหยจกตัวคูณหน่อยหลวงเจ้ โอ้โหโอ้ยจกตาค่ะไม่จกตัวคูณ <laughs> แต่ถือว่าได้อยู่ 1,155 นะคะ